สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุอัลบั้ม BE ที่เราเพิ่งได้รับกันดีกว่าค่ะ ร้านที่เราสั่งนะคะ ก็ห่อ bubble ได้ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ ไปรษณีย์ทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน เรา pre มาในราคา 1,235 บาทนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางมาไทยเกือบ 3 เดือนเลย เพราะว่า pre รอบที่มันต้องจองก่อนจะวางขายจริง แล้วก็มีติดโควิดด้วยนะคะ มันเลยส่งช้า รอนานเลย ชื่อร้านที่เราสั่งนะคะ ก็ตามใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก็ร้านแถมสโลแกนให้ด้วยนะคะ สวยดี รอบ pre ของเราก็ได้สมุดโน้ตจาก WeWord Shop เป็นของแถมด้วยค่ะ น้องมีรอยเปื้อนสีดำๆติดมาด้วยค่ะ น้องบิ๊กเฮดทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไม่เช็คคุณภาพของเลย และนี่ก็คือ photobook นะคะ มี2ส่วน ส่วนที่2เนี่ยจะสามารถฉีกได้ค่ะ เราไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเล่มนี้คืออะไร แต่น่าจะเป็น photobook พร้อมลายเซ็นของบางทันค่ะ แล้วก็จะมีโปสการ์ดที่บางทันทำกันเองนะคะ รอบนี้มี photocard ครบทุก member เลยนะคะ ไม่ต้องสุ่มเลยสะดวกดี ขออภัยในความโง่นะคะ แกะไม่เป็น <laughs> เปิดได้แล้วก็พบกับซีดี1แผ่นพร้อมหน้า member นะคะ สวยดี อัลบั้มนี้จะมีโปสเตอร์แบบพับมานะคะ เสียดายมาก อยากได้แบบม้วน ปกติแล้วอัลบั้มอื่นจะม้วนมานะคะ แล้วก็จะมีโปสเตอร์แบบเต็มอีกแผ่นค่ะ สวยทั้งสองแบบเลย มาเลือกการ์ดใส่กรอบรูปกันค่ะ แล้วก็จะเลือกรูปที่พี่ยุนกิวาดมาใส่นะคะ วางเป็นกรอบรูปได้เลยสวยมาก ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย